คอลัมน์คนปลายซอย ประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนูเปล่าปลุกม็อบ วุ้ย คุณธีระก็ ไม่น่าจะต้องออกเนื้อออกตัวว่าพรรคแพ้เลือกตั้ง แล้วตีรงตีรวนอะไรนั่นให้หมูหมากาไก่มันเขินเลย ชาวบ้านร้านตลาดที่เคยขี้รดผ้าอ้อมมาก่อน ย่อมเข้าใจ เด็กที่มันเหลิงและหลงตัวจนเป็นสันดาน เมื่อไม่เป็นดังใจ ย่อมเกิดอารมณ์ขี้แพ้ชวนตีเป็นธรรมดา เรื่องทำนองนี้รู้ๆกันอยู่ ออกตัวก็เข้าตัว ดังนั้น คุณธีระสุธีวรางกูล ทีมตรวจสอบการนับคะแนนการเลือกตั้งของพรรคประชาชน และคุณกิติชัยเตชะกุลวณิช ผอ.เลือกตั้งพรรคประชาชน คงเห็นการประท้วงให้นับคะแนนใหม่ที่ชลบุรีเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจุดติด เมื่อวาน สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จึงเรียกร้องให้กกต.ทุกจังหวัด เปิดผลนับคะแนนเลือกตั้งหน้าหน่วย ว่าตรงตามที่ประกาศผลหรือไม่ และตอนนี้ ส้มสอบตก มีการยื่นหนังสือต่อกกต.จังหวัดทั้งหมด สิบแปด เขต ขอให้มีการสั่งให้นับคะแนนใหม่ ประกอบด้วย ขอนแก่นเขต สาม ลำปางเขต สอง สุราษฎร์ธานีเขต หนึ่ง ชลบุรีเขต หนึ่ง มหาสารคามเขต หนึ่ง นครราชสีมาเขต สิบสาม ชัยนาทเขต หนึ่ง สมุทรปราการเขต หก ตากเขต หนึ่ง สระบุรีเขต หนึ่ง นอกจากนี้ยังมีเพิ่มอีก แปด เขตที่เพิ่งยื่นไป คือเชียงใหม่เขต หก เชียงรายเขต หก นครราชสีมาเขต สอง และสุพรรณบุรียกทั้งจังหวัด ห้า เขต ที่ยื่นเรื่องขอนับคะแนนใหม่ไปแล้ว ดังนี้ ขอนแก่นเขต สาม ชัชวาลอภิรักษ์มั่นคง ลำปางเขต สอง สุวิภากุศลจูง สุราษฎร์ธานีเขต หนึ่ง รัฐพัฒน์พัฒนาสิริรักษ์ ชลบุรีเขต หนึ่ง วรสสิริรักษ์ มหาสารคามเขต หนึ่ง ธีรวัฒน์พันนะ นครราชสีมาเขต สิบสาม นาลันทาบุญชิต ชัยนาทเขต หนึ่ง ทรงพลพัทราภิรมย์ สมุทรปราการเขต หก วีรพัฒน์คันทะ ตากเขต หนึ่ง คริสปานเนียม สระบุรีเขต หนึ่ง สรพัฒน์ศรีปราด สุพรรณบุรียกทั้งจังหวัด ห้า เขต เขต หนึ่ง สมเกียรติเสรีวิพุทธ เขต สอง นุสราศรีสังงาม เขต สาม มงคลสุนทรวิพาท เขต สี่ พินโยสุนทรวิพาท เขต ห้า สมเกียรติกู้เกียรติภูมิ นครราชสีมาเขตสอง ปิยชาติรุจิพรวสิน เชียงรายเขตหก จุฬาลักษณ์ขันสุธรรม เชียงใหม่เขตหก อรพันธ์จันตาเรือง คุณกิติชัยบอกว่ายังมีส้มสอบตกอีกหลายจังหวัด เตรียมยื่นขอให้นับคะแนนใหม่ตามๆกันไปตามฐานานุรูป ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ของคนแพ้ที่ไม่ยอมแพ้ พรรคประชาชนให้ส้มสอบตกทุกคนสร้างบรรทัดฐานใหม่ ไปยื่นเรื่องต่อกกต.จังหวัดให้นับคะแนนใหม่ นับจนกว่า จากที่ส้มแพ้กลับเป็นชนะ ถึงจะเรียกว่าสุจริตและเที่ยงธรรม พรรคอื่นๆจะเอาอย่างพรรคส้มบ้าง ก็ให้ลูกพรรคไปยื่นคำร้องต่อกกต.แต่ละจังหวัด ขอให้นับคะแนนใหม่ก็คงครึกครื้นดี โดยเฉพาะในกรุงเทพ สามสิบสาม เขต ทุกพรรคที่ส่งสมัครไปร้องกกต.ให้นับคะแนนใหม่ทุกเขต ถ้าไม่ชนะไปจัดตั้งขบวนการมากดดันกกต.นับใหม่ ไม่ชนะไม่เลิก นั่นแหละ ถึงจะสุจริตเที่ยงธรรม อย่างนี้นะหรือประชาธิปไตยของคนรุ่นใหม่ ถ้าพรรคกูแพ้ ถือว่าถูกปล้นชัยชนะ ถ้าพรรคกูชนะ ถือว่าสุจริตเที่ยงธรรม ถ้าแบบนี้บ้านเมืองไปยาก สงบยาก พรรคประชาชนนั้น ผู้นำสันดานการล้มล้าง เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญกฎหมายรัฐธรรมนูญ เป็นสาวกแซงชุส และทำไมไม่สั่งสอนส้มสาวกทั้งหลาย ให้คลายงั่งบ้างแล้วว่า เรื่องการให้นับคะแนนใหม่นั้น มันทำได้ แต่ไม่ใช่แพ้แล้วผ่าน หาเรื่องให้นับใหม่โดยไร้เหตุไร้ผล ทั้งไม่เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย กกต.ไม่ใช่ตัวกฎหมาย จะทำอะไรก็ต้องทำตามกฎหมายบอกให้ทำ มันมีกฎระเบียบและขั้นตอนเป็นบทบังคับอยู่ ดังนั้นเมื่อพรรคส้มต้องการให้นับคะแนนใหม่ก็ทำได้ แต่ไม่ควรใช้กฎหมู่แทนกฎหมาย ตอนไหนทำได้ทันที และขั้นตอนไหนทำไม่ได้ทันที อ่านที่ดอกเตอร์ณัฐหรือดอกเตอร์ณัฐวุฒิวงศ์เนียม ท่านให้ความรู้ไว้ในเว็บไซต์ไทยโพสต์ก็จะเข้าใจ โดยท่านยกเคสที่ชลบุรีเขตหนึ่งเป็นตัวอย่าง ประมาณนี้ ดอกเตอร์ณัฐวุฒิวงศ์เนียม ปมประท้วงให้นับคะแนนใหม่จังหวัดชลบุรีเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง เป็นการปั่นกระแสให้สังคมเข้าใจผิดในกระบวนการและขั้นตอนการคัดค้านผลการเลือกตั้ง โดยการขอให้นับคะแนนใหม่สามารถกระทำได้ แต่ผู้คัดค้านจะต้องทำในขณะที่หน่วยเลือกตั้งนั้นอยู่ระหว่างนับคะแนน หรือขานคะแนนไม่ถูกต้อง หรือสงสัยว่านับคะแนนไม่ถูกต้อง เรียกว่าต้องโต้แย้งทันที การประท้วงเพื่อบีบบังคับให้กกต.นับคะแนนใหม่ทั้งหมด ภายหลังกระบวนการเลือกตั้งเสร็จสิ้นได้ ไม่มีกฎหมายให้อำนาจ ถือเป็นการใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย เหตุเป็นเช่นนี้เพราะกกต.จัดการเลือกตั้งโดยใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสอง โดยมีระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวน การไต่สวน และการวินิจฉัยชี้ขาด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม กำหนดขั้นตอนการคัดค้านไว้เป็นคนละขั้นตอนกัน โดยแยกเป็นสองขั้นตอน คือขั้นตอนคัดค้านการนับคะแนนใหม่ ขั้นตอนหนึ่ง ขั้นตอนคัดค้านผลการเลือกตั้งอีกขั้นตอนหนึ่ง การร้องขอให้นับคะแนนใหม่ ต้องเกิดจากตัวแปรว่านับคะแนนไม่ถูกต้อง โดยจะต้องคัดค้านในขณะระหว่างนับคะแนนยังไม่เสร็จสิ้น ส่วนการร้องคัดค้านผลการเลือกตั้ง ตัวแปรหลัก คือผู้สมัครรายใดทุจริตการเลือกตั้ง ทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม เฉพาะกกต.นั้น กฎหมายให้เครื่องมือจัดการตามขั้นตอน คือก่อนประกาศผลมีอำนาจให้ใบส้ม หากประกาศรับรองไปแล้ว มีอำนาจให้ใบเหลือง ใบแดง ใบดำได้ กรณีการประท้วงของคนกลุ่มหนึ่งในจังหวัดชลบุรี เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง ขอให้นับคะแนนใหม่ โดยอ้างว่าเป็นความผิดซึ่งหน้า พบหีบเลือกตั้งบางกล่องจัดเก็บไม่ถูกต้อง หรือพบแผ่นคะแนนรวมของเจ้าหน้าที่ในกองขยะบริเวณโรงยิมนั้น ถือเป็นการกล่าวอ้างว่ากกต.จัดการเลือกตั้งโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรม มิได้กล่าวอ้างว่าผู้สมัครรายใดทุจริตการเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญนั้นบัญญัติให้กกต.จะต้องจัดการเลือกตั้งและควบคุมการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม การกล่าวอ้างว่ากกต.จัดการเลือกตั้งโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรม เท่ากับเป็นการกล่าวอ้างว่ากกต.ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมาย ถ้าอย่างนี้การร้องขอให้นับคะแนนใหม่จะทำได้หรือไม่นั้น ตัวแปรหลักอยู่ที่กระบวนการจัดการเลือกตั้งอยู่ในขั้นตอนใด เหตุที่เป็นเช่นนี้เพราะกฎหมายเลือกตั้งได้กำหนดหลักเกณฑ์ขั้นตอนวิธีการให้ผู้มีส่วนได้เสียคัดค้านภายในกรอบเวลาได้อยู่แล้ว มิใช่ว่าคัดค้านนับคะแนนใหม่ได้ตามอำเภอใจ กรณีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่ากลุ่มประท้วงขัดขวางเจ้าหน้าที่ขณะขนย้ายหีบรวมไปเก็บรักษาไว้ ซึ่งเป็นขั้นตอนภายหลังกระบวนการเลือกตั้งเสร็จสิ้นแล้ว การเก็บรักษาบัตรเลือกตั้ง ผลคะแนนการเลือกตั้ง เป็นขั้นตอนจัดเก็บรักษาบัตรเลือกตั้ง เพื่อตรวจทานความถูกต้องและเป็นหลักฐานไว้ หากกกต.ใช้มติเสียงข้างมากให้นับคะแนนใหม่ การคัดค้านการนับคะแนนใหม่นั้น กฎหมายเลือกตั้งกำหนดหลักเกณฑ์ขั้นตอนและหลักการให้ผู้มีส่วนได้เสียร้องคัดค้านในระหว่างขณะนับคะแนนเสียง และการนับคะแนนยังไม่เสร็จสิ้นเท่านั้น โดยจะต้องคัดค้านต่อเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนั้น ส่วนการคัดค้านผลการเลือกตั้งว่าการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม กฎหมายเลือกตั้งเปิดช่องให้คัดค้านได้ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันเลือกตั้ง ข้อกล่าวอ้างว่าโกงการเลือกตั้งเท่ากับกล่าวอ้างว่าการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรม ผู้ร้องต้องมีพยานหลักฐานยืนยันการกระทำผิด ว่าผู้สมัครรายใดทุจริตในการเลือกตั้งอย่างไร และมีพยานหลักฐานใด มิใช่เป็นการคาดคะเน ข้อกล่าวอ้างว่านับคะแนนคาดเคลื่อน บัตรเขย่งบัตรเลือกตั้งไม่ตรงกัน นั่นก็ต้องมีพยานหลักฐาน ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งใดกระทำไม่ถูกต้องอันมีผลให้กกต.สั่งให้จัดเลือกตั้งใหม่เฉพาะหน่วยเลือกตั้งนั้น จะเหมารวมทุกหน่วยในเขตเลือกตั้งนั้นไม่ได้ ดอกเตอร์ณัฐวุฒิจึงเตือนพี่น้องประชาชนว่า อย่าตกเป็นเหยื่อ เพราะกฎหมายเลือกตั้งเปิดช่องให้ผู้มีส่วนได้เสียสามารถคัดค้านผลเลือกตั้งได้ภายใน สามสิบ วันอยู่แล้วนับแต่วันเลือกตั้งพร้อมพยานหลักฐานว่า พบผู้สมัครรายใดทุจริตการเลือกตั้งอย่างไร หรือการร้องคัดค้านว่าการนับคะแนนไม่ถูกต้องก็ต้องระบุหน่วยเลือกตั้งใดกระทำไม่ถูกต้องอย่างไรพร้อมพยานหลักฐาน เพราะลำพังเพียงกล่าวอ้างว่าจัดเก็บบัตรไม่ถูกต้องพบกระดาษรวมคะแนนในกองขยะว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าเพื่อให้นับคะแนนใหม่ทั้งหมด มิใช่เป็นเหตุที่นับคะแนนใหม่ได้ ที่นี้เข้าใจกันหรือยัง คนไม่รู้กติกาบอล หลับหูหลับตาเชียร์บอลมันน่าสมเพช คนไม่รู้กติกาเลือกตั้ง ใช้ความดิบ ปลุกระดมให้นับคะแนนใหม่โดยไม่รู้เหนือรู้ใต้ แล้วไหวหรือที่จะนั่งไฮเปอร์ลูปของตีทอนไปดาวอังคาร เปลวสีเงิน